อ่าคลิปนี้นะคะอยากจะบอกข่าวดีกับคนไทยหรือว่าคนต่างด้าวนะคะ เอ่อจริงๆคนต่างด้าวที่มาอยู่ในเมืองไทย หรือว่าบุคคลไร้สัญชาตินะคะอย่างเช่นทางกะเหรี่ยงหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็น่าสงสารมากๆนะคะเขาลำบาก ยากแค้นมามากๆจากประเทศของเขานะคะหลายๆคนก็เลือกที่จะมาทำมาหากินแบบสุจริตหลายๆคนก็ อืม เลือกที่จะเป็นมิจฉาชีพแต่บางทีอ่ะเขาอาจจะไม่รู้จริงๆอะค่ะว่า คือนึกถึงคำอะว่าแบบแบบ ถ้าตราบใดปัจจัยสี่มันยังไม่โอเคอะก็คือแบบ ท้องมันยังไม่อิ่มอะ มันก็จะทำให้สามารถเป็นคนดีแล้วก็คิดดีได้ยาก นะคะ แล้วก็นี่เป็นประสบการณ์ตรงที่แบบได้เจอแล้วก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจ แต่แต่ด้วยสติปัญญานะตอนนี้ยังไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้อยากจะแบบบอกสำหรับคนไทยก่อนละกันนะคะเพราะว่าของ คนสัญชาติอื่นเนี่ยยังไม่ได้ศึกษาเรื่องกฎหมายนะคะมีทุนให้เปล่านะคะทุนการศึกษานะคะให้เปล่าเลยแบบไม่ต้องใช้ทุนอะ ไม่ต้องไปกู้หนี้กยศกยศอะไรที่แบบว่าพอกู้มาแล้วมีปัญหาในการใช้หนี้ไม่ได้หรืออะไรแบบนี้นะคะก็มีทุนแบบทั่วโลกเลยนะคะทั้งทั้งเรียนในประเทศไทยแล้วก็รอบโลกเลยนะคะมีหลายประเทศมากๆเลยนะคะรวมถึงมูลนิธิในประเทศไทยเองนะคะก็มีการให้ทุนการศึกษาด้วยดังนั้นวันนี้นะคะใครมีลูกใครมีหลานนะคะหรือว่ามีลูกศิษย์ก็ตามปั้นเขานะคะ ถ้าเราเกิดมาแล้วเราต้นทุนชีวิตเราต่ำกว่าคนอื่นนะคะเรา ก็ ควรจะต้องตั้งใจเรียนแล้วก็พยายามให้มันได้ดีกว่าคนอื่น หลักสูตรการศึกษา มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะเปลี่ยนอ่าเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องทำตามนั้นไปก่อนนะคะก็เรียน ให้ได้เกรดดี ให้มากที่สุดเพราะว่าแน่นอนค่ะว่าในยุคนี้น่าจะยังต้องดูเกรดกันอยู่นะคะเป็นส่วนองค์ประกอบแล้วก็พฤติกรรมนะคะการทำกิจกรรมนะคะความกล้าแสดงออกการพีกล้าที่จะ present กล้าที่จะพูดนะคะต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นองค์ประกอบเดี๋ยวไว้แอมอะจะไปรวบรวมดูใหม่ทีหนึ่งนะคะใครก็ตามนะคะที่ มีประสบการณ์ตรงอะที่ได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่างประเทศและในประเทศจริงๆเนี่ยก็อยากให้ออกมาแชร์กันนิดนึงเพราะว่าแอมเอง ไม่เคยได้ทุนแบบประเภทนั้นนะคะมีแต่ได้ทุนเรียนดีแต่ยากจน สองพัน บาทตอนช่วงสมัยประถมแค่นั้นเองนะคะแต่ว่านี้เป็นทุนที่แบบว่าให้สามารถจบ นะคะจนเป็นวิชาชีพได้เลยนะคะ ก็ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ยังมี ยังมีเด็ก เอ้ย ก็ยังมีคนที่เขาขาดโอกาส และเขาไม่รู้อะว่าเขาไม่รู้ว่ามีสิ่งนี้อยู่บนโลกใบนี้ และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่า จะต้องทำยังไง จะต้องคิดยังไงนะคะ ชีวิตถึงจะดีขึ้นได้ วันนี้เราก็มาช่วยกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อาจารย์แหม่มวาไรตี้ค่ะ